สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Gon BanNa พากินพาเที่ยวนะครับ เช้านี่เดี๋ยวเราจะมานำเสนอเมนูอ่อมเนื้อกันครับ เดี๋ยวไปดูฝีมือแม่ครับ วันแม่ต้องให้แม่ทำให้กินครับ <laughs> แม่วันนี้นำเสนอเมนูอะไรก่อน
แกงอ่อมเนี่ย
อ่าอ่อมเนี่ยครับ ติดตามครับ สูตรแม่เวลาเราเลยนะครับ นะครับ เราก็จะมาล่างเนื้อนะครับ ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็เอาเนื้อที่ล้างเสร็จมาวางไว้กับเตาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเอาพริกมาใส่แล้วก็คั่วครับ ใส่เกลือไปครับ เดี๋ยวเราจะมาตำน้ำพริกใส่อ่อมกันนะครับ ตามด้วยพริกแห้ง
ตำด้วยพริกป่นใส่กัน
นี่ครับ ตามด้วยตะไคร้แล้วก็ข่านะครับ นี่ครับ แล้วอันสุดท้ายนี่ขาดไปได้นะครับนี่ นี่ตัวนี้เลยนะ มะแขว่นครับ อันนี้จะหอมมากเลยถ้าใส่ นี่ตัวนี้จะหอมนะครับ เราก็ใส่มะแขว่นไปนะครับ ตัวชูรสเลยครับ เมนูนี้ถ้าขาดตัวนี้ไปกับโบเมนออมแล้วเนาะ
แม่นล้ำล้ำมาแค่นี้เนาะ
ครับ วันแม่ครับ <laughs> ให้แม่ทำกับข้าวให้กิน <laughs> นี่ครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ หอมกับกระเทียมนะครับ ใส่ไปเลยครับ ลุย นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าครับ อ่อมกับขาดปลาร้าบ่ได้คือกันครับ เดี๋ยวจะบอกเป็นอ่อมครับ
อืมเสร็จ
ลงหม้อเลยครับ นี่หม้อแล้วก็เดือดนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำพริกไปเลย นี่น้ำพริกอ่อมเนาะ ครับ ตามด้วย ใบมะกรูดลงไปครับ กว่าจะได้กินก็ประมาณเที่ยงนู้นแล้วเนาะ <laughs> กว่าเนื้อ
สองชั่วโมงกว่าเนี่ยจะเปื่อย
กว่าเนื้อมันจะเปื่อยนั่นอีกเนาะ ประมาณสองชั่วโมงแล้วครับ
ป่าพี่ก็
ต้มให้มันเปื่อยๆเลยจะอร่อย
ตอนแรกใส่อันนั้นก่อน น้ำมันจะพุ่ง
นี่ครับ ตามด้วยเลือดครับ น้ำมันจะได้ ข้นๆเนาะ มันจะน่ากินกับใส่เลือดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะข้น เพียเรา กระยามากองนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่อ่อมเนื้อเรานั่นนะครับ ใส่เพียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ต้มนะ ไปเปื่อยกินนะครับ จะเหมาะขนาดเลย น้ำเราเติมไปแล้วก็รอจนกว่าน้ำจะแห้งพุ่นนะครับ น้ำจะแห้งแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเปื่อยหรือยัง ปิดนะครับ ใส่มะละกอเล็กไปหน่อยครับ เดี๋ยว
เนี่ยแกงเนี่ยมันจะเปื่อยเร็ว
ครับ ยางมะละกอนี่แหละมันทำเนื้อให้มันเปื่อยไวมากขึ้น อืม แล้วมันเป็นอย่างที่เข้ากับ อ่อมมากเลยนะเนาะ
อืมแล้วก็กินก็กินได้เลย
มะละกอเนี่ย อืม กินได้เลย นี่ครับ น้ำของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาใส่
เพี้ย
เพีย <laughs> นี่ครับ นี่แหละ อ่อมมันจะสมบูรณ์มากเลย ใส่นี้ไป มันจะหอมครับ นี่ ตามด้วย ผงนัวเลย ผงชูรส แล้วก็นี่
ใส่พริกป่นมันหอม
อ่า เพิ่มความหอมครับ พริกป่น แล้วก็รสดี นี่
ขมนะลำ
อืม
แกงอ่อม
เดี๋ยวใส่ดีอีกครับ เมนูวันแม่ครับ <laughs> อ่อมเนื้อ นะครับ เดี๋ยวใส่ดีไป นี่ครับ โอ้โห เนื้อยังเปื่อยแล้วครับ ติดตามครับ เนี่ยใส่ต้นหอมผักชีครับ นี่โปรยลงไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นโต๊ะเลย งามๆเลยครับเนี่ย โอ้ย ห่อนตะลุนนะ อืม มะละกอใส่อีก อืม ไม่ค่อยเทศนะ <laughs> เออ
เขาเรียกมะกล้วยเทศ
ภาษาบ้านเราแหละ ทางอื่นเขาเรียกมะละกอกันทั้งนั้นนะ บักฮุง นะครับ นี่ โอ้ย อย่างน่ากินแล้วครับ อ่อมเนื้อ สูตรแม่เวลาครับ อืม น้ำลายไหลเลย นี่ครับ แกงอ่อมเราก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย อย่างเหมาะเลยครับ แกงอ่อมเรา มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ ต้องกินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวนอนเนี่ยนะ โอ้ อย่างเหมาะเลยครับเนี่ย นี่ นี่ครับ ต้องกินกับมะละกอครับ นี่ เปื่อยๆเลยครับ อืม นะครับอ่อม เนื้อเน้นๆเลยครับ แม่ไม่ได้กินเติมนะครับ แม่กินข้าวไปแล้ว สายเดียวอีกแล้วครับ ขอประทานอภัยเสียงนี่เลยนะครับ เขาตัดต้นไม้หรือเปล่า น่าจะตัดต้นไม้นะครับ นี่เมนูเด็ดเลยครับ ของบ้านเฮาเลยนะ อ่อมเนื้อ เหมาะขนาด ผมอดข้าวเช้าแล้วกินเลยนะเนี่ย นี่ครับ อืม แจ่มอะ มะละกอนะครับเน้นๆนะครับ นี่ บ่เป่าบ่ได้ครับเดี๋ยวลวกปากเอาครับ <laughs> ใส่มะละกอกิน กินกับนี่มันแบบ เป็นอย่างที่เข้ากันมากเลยครับกับอ่อม มะละกอเล็กครับ เดี๋ยวเราดูคลิปหน้านะครับ มีอาหารเมนูเด็ดเลย รอติดตามกันด้วย ผมรอมานานครับ <laughs> เมนูหน้าเนี่ย นี่ครับ โอ้กินกับมะละกออีกนะ เข้ากันมากเลย อืม เหมาะขนาด คลิปนี้ถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีเมนูเด็ดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ